สวัสดีค่ะทุกคนมุกสตูลรีวิวนะคะฝนตกใส่วัวจนได้นะคะนี่ลงมาจากตัดหญ้าเคถึงบ้านแล้วนะคะฝนลงนัดแน่เลยนะคะ เปียกจาดเลยนะคะพึ่งสระผมเล็กไว้ ไอ้นี่ก็กลับบ้านนะคะ เปียกหมดเลยเมื่อลงมาตกน้ำเลยนะคะ เอ้ยไม่รู้อะไรนี่ก็ลบถึงบ้านแม่พัวแล้วนะคะ ก็แม่ก็ทำการ ให้ยาวัวนะคะไอ้นี่ หมดเลย <laughs> ฝนตกนะคะ นี่ก็แม่เริ่มก็ถ่ายคลิปนะแม่ก็ถ่ายตา ก็ นั่นแหละ แหล่ก็ให้ยาวัวนะคะไอ้นี่ไอ้ผีโนดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แต่งเลยนะคะ ตัวนี้ <coughs> ขอบก็จะซกปกนิดๆนะคะไม่ คือแมนอยู่คนเดียวเนาะถึงหมู่กัน
อร่อย
ถึงอะไรไม่ย่านเข้าไปโกยขี้วัวเนาะเพราะว่ามันดอนนะตัวนี้เนาะอันนี้เมย์ก็ใส่แบบว่าเมย์ว่ากินในตาลุ่นเลย กินในพุงเองเลยนะคะ นี่ก็มันก็เรียบร้อยนะคะ กินหมดทุกคือกินก็มันกินแบบสะอาดนี่ไอ้โน่นนั่นคือมันกินแบบไหนดูนี่คืออะไรที่ฮอกอยู่ฮอกเหมือนกับตินยาฮอกกลางโปงแบบเนี้ยกินหมดไหนดูนี่ตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวเราไปเล่อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวที่ว่าเป็นลูกวัวนะคะ
ตรวจรับมันไหม
<laughs> เป็นลูกของไอ้วาดนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่กันนะคะ นี่ให้แม่พัวให้เอายามันก่อน
คนโหลดให้เดี๋ยว
<laughs> ถึงเราใต้คลิปไปนะคะ
ยางก็ตักเอ้ยยาง
เอ้ยนี่นะคะ
ไม่ได้นี่
ยืนมึนอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกวัวอีกตัวหนึ่งนะคะตีปีซองนะคะ จะแต่งอนาคตข้างหน้าเนาะ
กินตะไม่ทิ้งไหม
ไอ้ นี่นะคะ คือ กินหญ้านะคะที่อีกตัวนึงไปแลกกันเลยนะคะ นี่แวบนะคะเวียนนี่กินหญ้ากันเขา
อ๋อแล้วก็ตัวเองมีลุยเลยเบิด
มึงใส่อายหรอก ถึงเขาเวียนนี่กินหญ้ากันเพราะตอนนี้แม่ไปรับโทรศัพท์ไงถึงอะไรก็เห็นว่าเฮ้ยใส่ไม่เอาหญ้ามาให้เขาว่า
<laughs> มีเลยเบิดกล้องตัวเองอัน เบิดกล้องตัวเองมีกะลุย
เขาหั่นเล่แล้วหั่นเล่ลาวหั่นเล่แมนเนาะ
ลุยแม่นึ
ใส่ไม่เอาหญ้ามาให้สักทีไม่รู้
เต็มปลอง
นี
กล้องตัวเองมี่กะลุยเม็ดเลยอ่ะ
<laughs> ลูกเล็กก็มาถึงมันหลูฟังนะ
เอา
นี่การลองเรียกนะคะหั่นไปเลยที่บ้านในบ้านที่แม่อยู่เนาะถึงแล้วลองหม้อเหยียกว่าเฮ้ยเอาหญ้ามาให้ที่ผมหิวแล้วเอาหญ้ามาให้ผมหน่อย
มีกะลุยจัด กินได้แล้ว กล้องตัวเองมีกะลุยละเม็ด
ฮันเล่ฮันเล่
มีกินอะไรกินกองไหมเออ
นี่นะคะ
มีกินกองไหมเออ
นี่ก็คือเป็นบรรยากาศ
ตัวเองกินกองไหมอัน
นะคะยังมีแม่วัวเลยนะคะที่ว่าแม่ต้องดูแลนะคะแม่เกถ้าว่าเมื่อหมุกไม่ช่วย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจ้ะ
ก็คือแม่ก็แบบว่าทำอยู่คนเดียวเนาะซึ่งหมุกก็เอ็นดูแกเนาะ ซึ่งหมุกก็ไม่ได้ทำอะไรนะอยู่บ้านก็อยู่เฉยๆนะคะก็เลยมาช่วยแม่ ก็คือช่วยคนหญ้าหอบหญ้าขึ้นรถนะอะไรที่เราช่วยได้ทำเป็นนะคะก็ช่วยอะไรที่ทำไม่เป็นก็แล้วแล้วก็ให้แม่สอนบางที่นะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศนี่ก็คือเป็นบ้านของแม่พัวนะคะ นี่ก็รถสีน้ำเงินนี่รถของหมกตีเรือคือของแม่พัวนี่ก็คือจะรอบบ้านแล้วนะคะ
มันเรียกแล้วแม่เออ
จะกลับ